ในคลิปนี้นะครับผมพี่โตจะมาบอกวิธีการทำสามหัวฉีดแบบนี้นะครับผมว่ามีวิธีการทำแบบไหนต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมพี่โตอยากให้ทุกคนอ่ะได้เห็นรูปแบบจริงๆก่อนนะครับผมว่ารูปแบบที่พี่โตทำเนี่ย มันทำแบบไหนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับผมว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับผมทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมสิ่งที่ต้องมีนะครับผมก็หัวฉีดที่เป็นแบบหัวฉีดแบบผ่าข้างนะครับผมลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยเป็นเป็นหัวทองเหลืองแบบนี้นี่นะครับผมสามหัวเราต้องมีแบบนี้สามหัวนะครับผมแล้วก็การฉีดการฉีดเล็กๆอันนี้นะครับผมพี่โตใช้เป็นการฉีดสั้นนะครับผม หนึ่ง หนึ่งด้ามนะครับผมแล้วก็ แล้วก็จะมีสายสายที่เป็นสายฉีดยานะครับผมขนาดสองหุ่น ใช้ทั้งหมดสามเส้นนะครับผมก็คืออันนี้เส้นที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้เส้นที่สองนะครับผมนี่วิ่งมานี่นะครับผมแล้วก็เส้นที่สามเส้นที่สามนี่คือจะต่อเข้ากับ เครื่องพ่นยานะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่ สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ สามทางสองหุ่นนี่นะครับผมแบบนี้เดี๋ยวพี่โตจะรื้อมาให้ดูนะครับผมว่าว่ามันเป็นสามทางแบบไหนใช้เกลียวแบบไหนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจำภาพจำภาพนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะรื้อละ รื้อแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ ก็คือหัวที่หนึ่งนี่นะครับผมหัวที่หนึ่งไล่มานี่นี่นะครับผมแล้วก็มาต่อเข้ากับสามทางทองเหลืองนี่นะครับผมแล้วก็มีแกนมีแกนยื่นออกมานี่นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็นี่นะครับผมแบบนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือท่อท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นขนาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตวัดขนาดให้ดูนะครับผมว่าว่าใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับผมพี่โตจำไม่ได้ละเดี๋ยววัดให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่โตจะทำการรื้อ รื้อ รื้อสามทาง อันนี้มาให้ทุกคนได้ดูก่อนว่ามันเป็นเกลียวแบบไหนบ้างนะครับผมทุกคนจะได้เข้าใจนะครับผม นี่นะครับผมก็ นี่ถอดถอดออกมาไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะถอดตัวนี้ต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่หลุดหลุดออกมาแล้วครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวจะถอดถอดตัวนี้นี่ครับผมก็คือออกออกจากก้านตัวนี้นี่นะครับผม นี่ถอดออก อ่าถอดออกแล้วครับ นี่ อืมนี่ออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรื้อตัวนี้ออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับผมจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ นี่ เดี๋ยวจะรื้อไอเทปพันเกลียวนี้ออกด้วย นี่นี่นี่นะครับ สองตัวนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่เราต้องซื้อมาเพิ่มแล้วมันมันขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ สามทางสองหุ่นนะครับผมหรือว่าหนึ่งทับสี่นะครับผม อันนี้นะครับผมเป็น เกลียวนอกเกลียวนอกเกลียวนอกหรือเราจะเรียกเราจะเรียกอีกแบบว่าเกลียวตัวผู้นะครับผมนี่ทั้งสามทั้งสามด้านเลยนะครับผมจะเป็นเกลียวนอกหมดเลยหรือว่าเป็นเกลียวตัวผู้หมดเลยนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับผมจะเป็นแบบนี้ครับผมจะเป็น เกลียวนอกเกลียวในเกลียวในนะครับผมหรือเราเรียกแบบว่าเกลียวตัวเมียตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะครับผมนี่มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าเราหาสี่ทางสี่ทางแบบนี้ได้เนี่ยเนี่ยถ้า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 เราหาสี่ทางแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อสองตัวนะครับผมเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าพี่โตหาซื้อไม่ได้นะครับผมพี่โตก็เลยต้องต่อแยกออกมาแบบนี้ นี่ครับผมเวลาใช้เนี่ยเราก็เวลาใช้เนี่ยเราก็เอามาสุบแบบนี้แล้วก็หมุนหมุนเข้าไป นี่นะครับผมหมุนเข้าไปแบบนี้ นี่ครับแล้วพอพอมันหมุนเข้าไปแบบนี้นี่นะครับผมมันก็จะได้รูปร่างเป็นแบบนี้ครับผม นี่มันก็จะเป็นรูปร่างเป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่เราประกอบนะครับสายเส้นนี้นะครับผมที่ที่ที่จะเข้ากับเครื่องนะครับผมเข้ากับเป้ฉีดยาเนี้ยนี่นะครับผมเราจะมาต่อเข้ากับตรงนี้ นี่นะครับ นี่มันก็จะมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมอันนี้คือสายที่มาจากถังเป้ฉีดยานะครับผมเราก็จะต่อเข้ามาอย่างนี้ชึบ อ่านี่นะครับผม เดี๋ยวชึบชึบนี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวไปต่อต่อคร่าวๆนะครับผมต่อแบบรวมๆไว้ก่อนนี่นะครับผมอันนี้อันนี้คือสายที่มาจากถังเป้ฉีดยานะครับผมแล้วก็ อันนี้อันนี้อันนี้ส่วนส่วนส่วนเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้ก็จะมาต่อเข้ากับสายสายข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ก็คือสายที่มาจากตรงนี้ครับผมเดี๋ยวพี่โตให้ดูนะครับผม ก็คือสายสายที่จะวิ่งไปที่หัวฉีดหัวฉีดอันนู้นนี่นะครับผมนี่นี่นะครับผมนี่มันก็จะมาไล่มานี่ นี่นะครับผมก็จะไล่มานี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับ เราก็จะต่อเข้ากับเอาสายสายเป้ฉีดยาต่อเข้ากับแบบนี้แบบนี้นะครับผม นี่ต่อเข้าอย่างนี้ อ่านี่นะครับผมเดี๋ยวพี่โตทำลักษณะท่าทางก่อนอันจะทำแบบไม่ค่อยแน่นมากนะครับผมทำแบบหลวมๆไว้นี่นะครับต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดูท่อ อันนี้คือความฟ้างของท่อที่เรานำมาใช้นะครับผมก็มีประมาณ นิ้วกว่าๆนะครับผมความความฟ้างของท่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณนิ้วฝ่าๆนะครับผมนี่พี่โตใช้ท่อไซส์นี้นะครับผมในการทำนี่ครับผมส่วนขั้นตอนการทำแล้วก็วิธีการทำเนี่ย เดี๋ยวพี่โตจะมาบอกนะครับผมว่าทำยังไง ขั้นตอนการทำนะครับผมก็คือเอาท่อนี้ครับผมมาเจาะรูนะครับผมด้วยด้วยดอกสว่านดอกนี้ครับผมนี่ผมความฟ้างก็อยู่ที่ประมาณสิบหกมิลนี่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนี่ครับผมความฟ้างอยู่ที่สิบหกมิลนะครับผม ก็ใช้ ใช้ใช้ติดกับสว่านนะครับผมแล้วก็เจาะเข้าไปเลยเจาะเข้าไปจืดนี่นะครับผมเจาะเข้าไปเลยเจาะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่เจาะเจาะทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นี่นะครับผมพอพอเราเจาะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอาเอาก้านอันนี้ครับผมแย่เข้ามาแย่เข้ามาในรูนี่ชึบนะครับผมอันนี้คือรูที่สองรูที่หนึ่งเนี่ย เราก็ทำเหมือนกันนะครับผมเราก็เจาะเจาะเหมือนกันอันนี้อันนี้พี่โตให้ไม่ไม่ได้ถอดให้ดูนะครับผมก็คือพี่โตก็เจาะเข้าไปเหมือนกันแล้วเราก็อันนี้เราก็เจาะนะครับผมแต่แต่เราต้องถอดหัวนี้ออกก่อนนะครับผมพอเราถอดหัวนี้ออกเนี่ยมันก็จะเหลือแค่หัวนี้นี่นะครับผมแค่เหลือแค่หัวนี้เราก็เอามายัดยัดเข้าไปในรูนี่รูรูฝั่งนี้ครับผมยัดเข้าไปในรูถ้าถ้ามันยัดไม่เข้านะครับผมเราก็เอาไฟลนนี่นี่พี่โตก็เอาไฟลนมานะครับผมเอาไฟลนเนี่ยให้ให้ให้ตรงนี้มันอ่อนนะครับก็ยัดเข้ามาทางนี้นี่นะครับผมแล้วก็เอามาโผล่ทางนี้นี่นะครับผมนี่ ฝั่งหัวหัวนู้นก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยนะครับผม นี่ครับผมง่ายๆครับผมไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวพอประกอบเสร็จนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็คือหัวฉีดที่หนึ่งนะครับผมเราเสียบเข้ากับท่อ พี วี ซี นี่นะครับผมแล้วก็สายเนี่ยมันก็ต่อเข้ามานี่นี่นะครับผมสายก็มานี่เราก็มาจ้ำเข้ากับสามทางทองเหลืองสองหุนอันนี้นี่นะครับผมแล้วก็ส่วนอันนี้เราก็ต่อเข้ากับแกนนี่แกนหัวฉีดอันนี้นี่นะครับผม ส่วนอันนี้ ส่วนสามทางทองเหลืองอีกอันนึงที่เราเตรียมมาเราก็เอามาประกอบประกอบด้วยกันนะครับผมแล้วก็กับสายฉีด เส้นที่สามนี่นะครับผมนี่ออกออกเป็นหัวหัวที่สามหัวนี้นี่นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนี้ เราก็ต่อเข้ากับ เครื่องนี่ครับผมต่อเข้ากับเครื่องพ่นยาที่เราที่เรามีนะครับผมพอทำเสร็จหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่อันนี้คือเครื่องพ่นยาสายวิ่งมานี่นี่นะครับผมอันนี้คือหัวที่หนึ่ง หัวที่สองแล้วก็วิ่งไปหัวที่สามนี่นะครับผม แบบนี้นะครับผมถ้าถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับผมการฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังของเราเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมจากปกติที่เราเคยจะต้องเดินเดินครั้งละหนึ่งร่องเนี่ยเราก็ เดินได้ทีละสามร่องเลยนะครับผมก็คือทำให้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยเดินถึงสามครั้งนะครับผมแล้วก็จะทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จไวด้วยนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้นะครับผมพี่โตยังเกิดปัญหาอยู่หลายจุดนะครับผมก็คือยังมันยังเอาไปใช้งานจริงไม่ได้นะครับผมคือปั๊มน้ำไดอะเฟรมที่พี่โตเปลี่ยนไปนะครับผม พี่โตเพิ่มเป็น สิบจุดห้า บาร์นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะแรงพอสำหรับ ฉีดสามหัวไหมนะครับผมแต่ถ้าใครมี เครื่องพ่นยาที่เป็น เบนซินนะครับผมที่เป็นเครื่องเบนซินเนี่ย พี่โตคิดว่าน่าจะใช้ได้เลยนะครับผมก็คือหมดหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปเลยนะครับเพียงแค่มาทำสามหัวฉีดนี้ให้สำเร็จ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นเป้เครื่องยนต์เนี่ยพี่โตว่ามันน่าจะแรงพอเลยแหละนะครับผมส่วนของพี่โตเนี่ยพี่โตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ว่าจะทำได้ไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าถ้าไม่ได้เนี่ยพี่โตก็ ก็เดี๋ยวต้องลองหาหาวิธีเพิ่มดูนะครับผมว่าจะทำยังไงดี นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูได้นะครับผม ลองทำดูได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ